สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับผม ในรีวิวหนูทดลอง Lazada ครับผม ก็ คราวนี้มีอะไรล่ะมารีวิวก็แกะดูกันเลยกัน เพราะผมก็ไม่แน่ใจของมันเยอะมาก ที่ล็อกหน้ากากอ่านะ work หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็คือมันจะช่วยเนี่ยครับผมปิดตรงจมูกเราตรงเนี้ย จะไม่มีช่องที่แบบลมหายใจขึ้นมานะครับจะปิดช่อง จะทำให้แบบว่าไม่มีคือคนใส่แว่นจะรู้ปัญหาการสวมหน้ากากอนามัยคือ ถ้าแนบสนิทไม่พอนะครับลมหายใจเราจะเข้าออกได้ นะ รู้ว่าเข้าออกได้ยังไงเพราะว่ามันขึ้นมาเป็นฝ้าบน แว่นตานะครับผมเดี๋ยวลองตัวตัวนี้แล้วกัน work หรือเปล่า ถ้า work ก็จะอยากจะแนะนำให้ใช้กัน อืม แต่ให้ชัวร์ต้องรัดแน่นๆครับผมถ้าหลวมๆก็ยังมีช่องแต่ตัวนี้ไม่ช่วย ตัวนี้ตัวช่วยรัดหน้ากากให้มันแน่นๆนะครับผมเราไม่รัดกับหูเราด้วยมันรัดกับหัวด้านหลัง อืมเดี๋ยวหายใจเข้าออก โอ้เยี่ยม อืม ลมหายใจเข้า หายใจออก คือไม่ระเบิดขึ้นมาข้างบนเลยนะครับเพราะมีตัวปิดให้ แจ๋วแจ๋ว แจ๋วแจ๋ว เจอของดีแล้ว สั่งมาห้าตัว คุ้มค่า นะครับผมตัวไม่กี่บาทแล้วครับนะ อันนี้แนะนำครับแนะนำเลย แนะนำเลยของดีครับผม ใส่แล้วไม่อยากถอดเลยใส่สบายมาก ของดีใส่แล้วไม่อยากถอดเลย เนี่ยครับผมหน้าตาอย่างเงี้ยเป็นซิลิโคนนะ ราคาก็ไม่เท่าไหร่ ก็ซื้อมาเนี่ยคนที่ใส่แว่นนะครับผมแนะนำเลยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย คือจะใส่แว่นไม่ใส่แว่นเนี่ยแนะนำเพราะว่า คนใส่แว่นนี่รู้ว่า หน้ากากเราปิดสนิทหรือเปล่าดูจากลมหายใจที่หายใจเข้าออกถ้าปิดไม่สนิทลมหายใจมันจะขึ้นมารบกวนตรงแว่นตานะครับผมเป็นฝ้า นะครับผม ซึ่งคนที่ไม่ใส่แว่นจะไม่รู้เลยว่าหน้ากากตัวเองไม่ปิดปิดไม่สนิท เวลาหายใจเข้าออกทันที่จะผ่านฟิลเตอร์ด้านหน้าก็จะ เข้าจากรูตรงขอบจมูกที่ปิดไม่ไม่สนิทตรงนี้เพราะฉะนั้นนะประสิทธิภาพในการกรองหรือว่าประสิทธิภาพในการป้องกัน ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ดีหรือว่าไวรัสนะครับผมโควิดอะไรก็ตามเนี่ยจะสายพันธุ์ไหนก็ตามเนี่ย ไม่ดี เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านตัวกรองนะครับมันเข้ามาอย่างนี้เลย แต่ถ้ามีตัวนี้ช่วยนะครับผมแปะแมปเข้าไปปั๊บเนี่ย ปิดสนิทเลย เวลาเราหายใจมาเนี่ยครับผม ข้างบนไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์เข้าเลยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นร่องจมูกเรานะครับ ตรงนี้เป็นขอบ ข้างบนไม่มีลมไม่มีสิทธิ์เข้าเลยนะครับผม ข้างล่างไม่มีสิทธิ์ระบายขึ้นไปเลยครับ ติดเนี่ย แล้วก็จะเข้า เพราะฉะนั้นมันจะเข้าออกทางเดียว ซึ่งผมว่ามันเจ๋งมากนะครับผม ผมหาไอเทมแบบนี้มานานแล้วนะครับผม ราคาก็ไม่แพงนะครับผม ไม่กี่บาท อืม นะครับผม ล็อกหน้ากากให้แน่นๆด้วยตัวล็อก อือฮึ อือฮึ อืม นะ เยี่ยม จะหายใจยังไงก็ เห็นนะครับ ไม่เป็นฝ้า เพราะว่าลมหายใจไม่ได้ขึ้นมาตรงช่องตรงขอบจมูกนะครับผม เห็นไหมครับ หายใจเข้า มันจะเข้าทางจมูกโดยตรง เราหายใจเราจะเข้าทางจมูกโดยตรง แล้วเวลาหายใจออก มันก็จะผ่านหน้ากากอนามัยออกมานะครับผม ไอ้ตัวนี้จะกรองจะกันให้อย่างดี เป็นไอเทมที่แนะนำที่ต้องซื้อต้องมีกันเลยนะครับ เพราะว่ายุคโควิดเนี่ยเราคือคือเราก็พยายามป้องกันให้ตัวเราเองเต็มที่ แต่ปรากฏว่ามันก็ยังไม่ดีพอนะครับผม ถ้ามีไอเทมที่ดีๆ ทุกอย่างที่ลงตัวนะครับ จะช่วยเราได้เยอะแยะเลยนะ อันนี้ก็อยากแนะนำกัน ผมว่าโอเคเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับผม ดีไซน์ลงตัวนะครับผม วัตถุดิบเป็นซิลิโคนก็ใส่แล้วนุ่มสบายนะครับ แนบกับจมูกกับอะไรนะครับ ไม่ได้เกิดอาการระคายเคืองนะครับผม แต่ตัวนี้ก็จะใช้งานได้นะครับผม ราคาก็ลงตัวนะครับ ใช้งานได้ดีเลย ตัวนี้ห้าดาวครับ ใครสนใจลองหาดูนะครับผม Lazada มีขาย ร้านไหนไม่บอกนะครับ ไม่ได้มาโฆษณา แค่มาบอกให้รู้ว่ามีของแบบนี้ขายในจักรวาล ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่สละเวลาดูรีวิวนี้ครับ เดี๋ยวผมรีวิวหน้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ